สวัสดีทุกคนเราเรียกผมวันทหารบินหน่วยที่สามสิบห้า ทิวทิวทิว ทหารบินหน่วยที่สามสิบห้ายิงปืน เชี่ยยิงใส่เครื่องตัวเอง อ่ะไป อันนี้จะมาถล่มเมืองกัน เออ โอ้ยอย่าชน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  ไม่ได้หักง่ายๆนะคันนี้ อ้าวล่วงเฉย อ่ะล่วงก็ล่วงปะปะขึ้นมาขึ้นมาแล้ว พล ทหารบินอยู่ที่สามสิบห้าร้อนขึ้น ไป ครับลำนี้ก็อัพกันกระสุนไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวกระสุนยิงได้เลย โอ้ยขึ้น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  ถล่มเมือง ชิวชิวเตียว ไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง จะซ่อมไปก่อน เอาไปเล่นต่อฮะ หยุดซะไม่หยุดข้ายิงทิ้งหมดทั้งเมือง วะโอเค ครับว่าเสียงเกมดังไป อ่ากลับมาแล้ว ถ้าจะไม่ดังนะ ยิง อ่า โอ้ยขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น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 โลกขึ้นเลย ปึก ระวัง ระวังอีแก้วโต ครับเครื่องบินแล้วมันก็ยังจะจะค้างอยู่เหรอ แม่งไม่ได้จอดเลยเนี่ย ปอดู ครับเหมือนวนกลับมาทางเก่าแล้วไม่ใช่หรือไงเนี่ย ไป ชิบหายแล้ว โอ้ ทหารบินทำการซ่อมเครื่องบินเป็น ซ่อมระหว่างขับด้วยเคยเห็นมา เฮ้ยหยุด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 เลยเมื่อกี้อันตราย เฮ้ยแหลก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  อ้าวไปไหนจ้า อืมอืมอืมอ้าวบอม ตูมตูมตูมมาเลยทีเดียว โอ้โห ยิง อ้าวตำรวจวนเวียนนะวนเวียนเหรอ นี่แหละวนเวียนนัก น่าหอตำรวจมาเดี๋ยวยิงทิ้งให้หมด เอาละหอตำรวจมาละโอ้น่ากลัวจังหอตำรวจใช้แค่เกลลิ่งอะ เราใช้ของหนักกว่าตำรวจเยอะ ตำรวจทหารประลองกัน เชี่ยฮอมจะส่งไปละ ของกูพังก่อนไหม นี่แน่กลางอากาศ ท้าทายอำนาจมืด อืมอืมอืม เฮ้ยฮอโอ้โหฮอเดียวกันซะด้วยสวยละ เอาจริงน่าจะไม่มีหอไม่เหรอวะ อะไรยิงไม่อะไรยิงโอ้ยิงเหรอ ยิงมาทำไมไม่ทราบว่าฮะ เออช่วงนี้มีเวลาก็น่าจะทำภาคนรกนะ อืมอืม ไปแล้วเว้ย โอ้ย ไม่อยู่มากแล้วบนเครื่องบินเนี่ยเอ้ยเครื่องบินร่วง แต่จริงเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจะมานะ มือมันไปโดน เครื่องบินจอดรอเครื่องบินจอดรอ ปึก อ้าวรถถังเฉียวเฉียวโหเมื่อกี้ เอเคยิงแม่งอะ อือหือมาเด้อโอ้ ทหารเหมือนกันมาจับกันทำไมเนี่ยเยี่ยวอ่ะโอ้ ไม่โดนไม่โดน โอ้ว้าวเช่โอ้เอ้ยเอ้ยบนหัวบนหัวน่ากลัวกว่า แล้วด้วนเอเคหรือ เค วัน เค ทู วะ อ้าว จบซะงั้น โลกสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <sighs> คัดแล้วกัน กลับมาแล้วเกิดเมื่อกี้มา เราเชียร์จะมาเป็นมังกรพ่นไฟกันหน่อยไป ป่า ไปเล่นกัน สาวน้อยชอบลนไฟไหม ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง คนย่างก็มีไม่มีแต่ไก่ย่าง คนย่างเว้ย คนย่างต่างหากเออ ไก่ย่างนี่เขาไม่กินกันแล้วไปเร็วไปเร็ว เราต้องกำจัดล้างเผ่าพันธุ์ ให้มันรู้ว่าในตำรวจอ่ะ ไม่สนใจอะไรเลย ไปพ่นไฟ เน็ต วี พี ขึ้นเวทีด้วยครับมา นี่แน่ทำไม่งานไม่เป็นโดนนะ ไม่รู้หน้าที่ตัวเองซะแล้ว อ้าวเกี่ยวอะไรด้วยฮะเกี่ยวอะไรด้วย อืมเกี่ยวอะไรด้วยฮะ เกี่ยวตัว มันเกี่ยวอะไรด้วยกับบริษัทตุเกี่ยวอะไรด้วยเกี่ยวอะไรด้วยเกี่ยวอะไรด้วย โมโลทอฟมากเออ เกี่ยวอะไรกับบริษัทนี้ฮะ เกี่ยวเหรอ เทคไม่ยอมไปไปแต่นี้แหละ มายึดที่นี่แล้ว โอ้แจกเลยแจกกันแจกกันรัวๆเออ กระสุนจะหมดแล้วด้วย เขาเรียกว่ากระสุนหรือเรียกว่าเชื้อเพลิงดี พ่นไฟ อย่าไปกดเล่นเธอเราหูไม่บอก เอาละกลับมาพร้อมกับกระสุนแล้วก็ตายเอ้ยตายเลยเหรอ เอ้ยเพิ่งเสียเพิ่มเลือดไปเมื่อกี้เองตายเลยเหรอ เอาดีๆ เสียเพิ่มเลือดปุ๊บตายปั๊บเลย อ่า โอเคโอเคตายวก็ตายวะ หาที่เอารถไปขายแล้วกันนะ คือใครยังไม่รู้ทางเอาไปขายนะ นี่ เริ่มมาจะเอารถคันไหนไปขายตามใจหรือไม่จะตามใจก็เอาไปขายได้เลย เพราะแต่ละคันก็ขายได้ราคาไม่เท่ากันนะ แล้วตรงกว่าตรงกว่า เลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวา เมื่อกี้มุกนะไม่ใช่พูดผิด ก็ ซึ่งแต่ละคันก็จะขายได้ราคาไม่ จริงต้องเลี้ยวขึ้นไปนะนะ ขึ้นทางนู้นก็ได้ทางนี้ก็ได้ส่วนใหญ่ให้ดีขึ้นทางโน้นดีกว่า ดีเมื่อกี้เจอรถเลยเบรกไม่อยู่ เลยขายได้ราคาเยอะแยะนะ เห็นรถเท่บางคันน่ะเออมีคันโคตรเท่นึกว่าจะขายได้แพงหกหมื่นสามโอเค เนี่ยตรงนี้คือที่ขายรถนะ แต่แป๊บเดี๋ยวค่อยขาย อ่ะไปสละรถคันก่อนนะนี้อุตส่าห์เจอมา รถสดีดันไปละ ไม่เคยเห็นหันรถใจดีขายเนี่ยเนี่ยอ่าแล้วกดที่ด้วยลบสามเหลี่ยม ขายรถไปรถหายได้ตังค์อีกเออโอเค หนุ่มมอเตอร์ไซค์คันนู้นแสนหนึ่งเห็นไหมนะเออ นะไม่ใช่ไม่ต้องสีเขียวได้สีอะไรได้หมด แต่ว่าตอนนี้กูจะยึดของมันอะ มึงมึงไม่หยุดกูยิงอ่ะเออ ไหนก็ มานี่ละ ขอจบคลิปเพียง เท่านี้แล้วกันนะเออ โอ้ย หกร้อย เต็มร้อยยี่สิบ นี่กูก็มีกระสุนใช่ไหม หกร้อยเต็มร้อยยี่สิบเลยเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันพักเว้ย หกร้อยเต็มร้อยยี่สิบ มันจะเทพอะไรขนาด นี้ เออ งงเลย ผมนี่งงตับแดกนะครับ ตับแดกแดกตับตีเลย เอ้ย จะพกกับกระสุนน่าจะเต็มหมดทุกอันเพราะ แต่ละอันนี่ก็ มาบำรุงอย่างดี นะแต่ผมจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันดีไหมเนี่ย เออ จบคลิปที่ยิงกระสุนใส่คน เออ เนี่ยไอ้คันสีฟ้าเนี่ย อย่างเงี้ย เห็นมันสวยๆไม่ได้ถูก มันไม่ได้ ถูก มันไม่ได้แพงอะไรเลย แม่งถูกสุดๆอะ เร็วด้วยนะคันนี้ โอ้โห ยันโคตรถูก ดูราคากันกี่บาท แล้วคนอื่นจะร้อง ร้องหมดเลย เนี่ย หกหมื่นสาม โอเคไหม ซึ่งขายรถหนึ่งคันแล้วรอเวลาอีกสามสิบนาทีเพื่อขายอีกคันนะ แล้วก็ขอจบคลิปเพียง เท่านี้ สวัสดีครับ ชนทิ้ง บ๊ายบาย